บริษัทดีท็อกซ์ประเทศไทยจำกัด ตลอดระยะเวลากว่า 30 ปี กับการค้นคว้าวิจัย และอุดมการณ์อันแรงกล้าของผู้ก่อตั้ง ดร.ณัฐพล โพวิจิตร ประธานกรรมการบริหาร บริษัทดีท็อกซ์ประเทศไทยจำกัด และบริษัท CCI International จำกัด นักวิจัย นักวิทยาศาสตร์ไทย ผู้มีปณิธานอันมุ่งมั่น ที่อยากจะใช้สมุนไพรไทย เพื่อการช่วยเหลือเพื่อนมนุษย์ทุกคน ให้สามารถเข้าถึงการรักษาโรคภัยไข้เจ็บต่างๆ ผนวกกับนวัตกรรม และวิทยาการในยุคปัจจุบัน ทำให้สามารถสกัดเอาเฉพาะสารสำคัญออกมาใช้งานได้จริง จนได้รับรางวัลเหรียญทองถึง 9 เหรียญทอง จากเวทีการประกวดนวัตกรรมระดับโลกใน 6 ประเทศ 3 ทวีปทั่วโลก และเกิดเป็นผลิตภัณฑ์สมุนไพรนวัตกรรม เพื่อการดูแลสุขภาพ สมดังที่ตั้งปณิธานไว้ ถึงแม้จะประสบปัญหาด้านเงินทุนในการวิจัย และการก่อตั้งสถานที่ผลิตสมุนไพรนวัตกรรม ที่ต้องใช้เงินทุนสูง และใช้เครื่องมือราคาแพงจากต่างประเทศ แต่ด้วยความอัจฉริยะของดร.ณัฐพล โพวิจิตรที่ใช้ความรู้ทางด้านวิทยาศาสตร์ และวิศวกรรม คิดค้นและประดิษฐ์เครื่องมือขึ้นมาใช้เอง โดยที่ให้ผลลัพธ์ไม่ต่างจากเครื่องมือราคาแพงจากต่างประเทศทำให้สามารถพัฒนาผลิตภัณฑ์จากสารสกัดสำคัญของสมุนไพรได้เป็นผลสำเร็จ และก่อตั้งเป็นบริษัทดีท็อกซ์ประเทศไทยจำกัดเมื่อปีพุทธศักราช 2542
ตลอดระยะเวลา ร่วม 30 ปี บริษัทดีท็อกประเทศไทยจำกัดของเราไม่เคยหยุดนิ่งที่จะพัฒนาและก็วิจัยสินค้าทางด้านสมุนไพรซึ่งเรามีความโดดเด่นในเรื่องของสมุนไพรเป็นหลักอยู่แล้วเราจึงนำความโดดเด่นทางด้านคุณภาพของสมุนไพรเหล่านี้มาทำการวิจัยและพัฒนาสู่เป็นผลิตภัณฑ์ ผลิตภัณฑ์ของเราทุกตัวจะเป็นผลิตภัณฑ์ที่เชื่อถือได้และนอกเหนือจากนั้นบริษัทของเรายังมีการลงทุนในแง่ที่จะทำ สินค้าในแนวของโปรไบโอติกและในแง่ของสินค้าที่เกี่ยวกับจุลชีววิทยาเรามีการเตรียมบุคลากรทางด้านนักวิจัยเรามีการสร้างห้องแลบและเรากำลังจะสร้างโรงงานผลิตที่เกี่ยวข้องกับสินค้าในประเภทนี้ในโอกาสต่อไป นี่คือวิสัยทัศน์หรือสิ่งที่เรามองเห็นว่าใน 5 ปีต่อจากนี้ไปสินค้ากลุ่มนี้ก็จะเป็นสินค้าที่โดดเด่นอีกกลุ่มหนึ่งที่จะนำมาสู่ทดแทนเพื่อความสมบูรณ์ของตลาดต่อสู้ผู้บริโภคอย่างแท้จริงในอนาคตแล้วพบกันนะครับ
บริษัทดีท็อกซ์ประเทศไทยจำกัด เป็นโรงงานเพียงไม่กี่แห่งในประเทศไทย ที่มีฝ่ายวิจัยและพัฒนาผลิตภัณฑ์เป็นของตัวเอง มีทีมนักวิจัยที่เข้มแข็ง ได้รับความร่วมมือจากนักวิจัยระดับโลก อย่างดร.โยจิ อิซุเละนักวิทยาศาสตร์ทรงคุณวุฒิจากประเทศญี่ปุ่น มาช่วยพัฒนาผลิตภัณฑ์ให้มีประสิทธิภาพยิ่งขึ้น รวมทั้งมีเครื่องมือตรวจสอบสารสำคัญที่ทันสมัยอย่างเครื่อง LCMS MS ที่มีราคาสูงถึง 16 ล้านบาท สามารถตรวจสอบคุณภาพและปริมาณของสารสกัดที่นำมาใช้ในสินค้า และผลิตภัณฑ์ได้อย่างถูกต้องแม่นยำ และยังมีเครื่องมือตรวจสอบสารสำคัญอื่นๆ อีกหลายชนิด ซึ่งได้รับการรับรองมาตรฐานโรงงานผลิตยาสมุนไพร มาตรฐาน GMP Codex HACCP และ ISO 9001 รวมทั้งกระบวนการผลิตยังได้รับเครื่องหมายฮาลาลและหนังสือรับรองการผลิตอาหารฮาลาล จึงเป็นเครื่องพิสูจน์ได้ถึงความยืนหยัด มั่นคง ปลอดภัย และคุณภาพมาตรฐานที่ได้รับการยอมรับในระดับสากล ทำให้บริษัทดีท็อกซ์ประเทศไทยจำกัด มีการเติบโตอย่างก้าวกระโดด และขยายโรงงานผลิตแห่งใหม่ เป็นโรงงานแห่งที่ 3 จำนวน 3 อาคาร บนพื้นที่ 10 ไร่ และยังมีห้องประชุมขนาดใหญ่ที่หรูหรา ทันสมัย มีพื้นที่ใช้สอยกว่า 2,000 ตารางเมตร สามารถรองรับจำนวนสมาชิกพร้อมกันได้มากถึง 1,000 คน ซึ่งสินค้าและผลิตภัณฑ์สมุนไพรนวัตกรรมที่ผลิตโดยบริษัทดีท็อกซ์ประเทศไทยจำกัดทั้งหมดถูกจัดจำหน่ายโดยบริษัท CCI International จำกัด ผู้นำด้านธุรกิจเครือข่าย ให้บริการจัดจำหน่ายสินค้าแก่สมาชิกผ่าน 4 สำนักงานสาขา และเอเจนซี่กระจายอยู่ทุกภูมิภาคทั่วประเทศ มียอดจัดจำหน่ายตลอดระยะเวลา 3 ปีกว่า 2,000 ล้านบาท โดยมีผลิตภัณฑ์ยอดนิยมที่มียอดขายท็อปฮิตติดตลาดอย่างรีแลคครีมและผลิตภัณฑ์กรีนเคอร์มินที่จำหน่ายไปแล้วอีกกว่า 1 ล้านกล่อง มีการใช้ระบบการยิงบาร์โค้ดในทุกกล่องผลิตภัณฑ์ทำให้สามารถตรวจสอบย้อนกลับถึงมาตรฐานความปลอดภัยและทราบที่มาของผลิตภัณฑ์แต่ละชนิดได้อย่างถูกต้องแม่นยำด้วยความเอาใจใส่ในทุกกระบวนการผลิตการบริหารงานที่โปร่งใสจริงใจซื่อสัตย์ยึดมั่นในคุณธรรมและจริยธรรมทำให้บริษัทดีท็อกซ์ประเทศไทยจำกัดได้รับคัดเลือกจากกรมพัฒนาธุรกิจการค้ากระทรวงพาณิชย์ให้ได้รับรางวัล Good Governance Standard 2019 ธุรกิจที่มีธรรมาภิบาลธุรกิจดีเด่นระดับประเทศประจำปีพุทธศักราช 2562 และทั้งหมดคือเครื่องตอกย้ำถึงคุณภาพที่ได้รับการยอมรับในมาตรฐานการผลิตระดับสากล ความมั่นคงของธุรกิจที่จะสามารถสร้างรายได้และเติบโตอย่างไม่หยุดยั้ง คุณภาพของบุคลากรที่ส่งเสริมให้เกิดพลังในการสร้างสรรค์ผลิตภัณฑ์ และที่สำคัญคือการสร้างโอกาสและความภาคภูมิใจให้กับเกษตรกรไทยที่สามารถผลิตวัตถุดิบคุณภาพส่งตรงสู่โรงงานสร้างสรรค์ด้วยนวัตกรรมงานวิจัยพัฒนาจนกลายเป็นผลิตภัณฑ์สมุนไพรสกัดเพื่อให้คนไทยมีสุขภาพที่ดีปลอดภัยมีชีวิตที่มั่นคงมั่งคั่งและยั่งยืนตลอดไป